ท่านผู้ฟังได้ร่วมกันสวดมนต์ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมกับบทแผ่เมตตาใหญ่ เป็นที่จบไปเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้เวลาตีห้ากับ สามสิบนาที รายการต่อไปเจิญท่านผู้ฟังได้รับฟังรายการธรรมาภิวัฒน์ จัดรายการโดยท่านพระสาธิตธีรปัญโย สถาบันธรรมาภิวัฒน์ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง เป็นประจำทุกวันอังคาร เวลาตีห้าเกิ่งจนถึงเวลาเจ็ดโมง ตอนนี้สัญญาณท่านพร้อมแล้ว ขอ นำทุกท่านเข้าสู่รายการ ธรรมาภิวัฒน์ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป นิมนต์ครับ
ครับผม อาเจริญสุขสวัสดีสาธุชนท่านผู้ฟังแห่งครั้งหนึ่ง นะอันนี้เป็นช่วงที่สองของ รายการธรรมาภิวัฒน์ อันเป็นรายการวิทยุเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาสังคม รายการนี้ รับผิดชอบโดยอาตมาภาพพระสาธิตธีรปัญโญ ผู้อำนวยการสถาบันธรรมาภิวัฒน์ สถาบันเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา ส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาสังคม รายการนี้ ออกอากาศทุกวันอังคาร ในสองช่วงเวลา คือตีสี่ไปจนถึงตีห้าแล้วก็ตีห้าเกิงไปจนถึงเจ็ดโมงเมื่อเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุ ในเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา หลายคลื่นหลายสถานีหลายจังหวัด และออกอากาศผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ ซึ่งเป็นไลฟ์สดของทางวัดฝายหินแล้วก็สถานีวิทยุวัดฝายหิน บันทึกเทป เอาไปออกทาง YouTube ของอาตมาภาพพระสาธิตธีรปัญโย ทาง เฟซบุ๊ก ของอาตมาภาพพระสาธิตธีรปัญโยแล้วก็เพจ เฟซบุ๊ก ของสถาบันธรรมาภิวัฒน์ซึ่ง สามช่องทางสุดท้ายทางหลังนี้ ท่านผู้ฟังสามารถไปติดตามรับฟังย้อนหลัง ไปก๊อปปี้ลิงก์ไปคัดลอกลิงก์ ส่งหรือว่าแชร์เอาไปให้กับญาติธรรมทั้งหลายให้ได้ยินได้ฟังกันแทนตัวนะใน ช่วงแรกของรายการนะเบื้องต้นสาวนาที ก็อู้เอ่ยกันถึงเรื่องสถานการณ์ทั่วไปของบ้านของเมืองท่านผู้ฟังแล้วก็ เอางาน ด้าน คุ้มครองผู้บริโภคที่อาตมาภาพได้ไปทำมา สองงานนะมาให้ ท่านผู้ฟังได้อนุโมทนาแล้วก็ยืนยันว่า อันทำได้นะเป็นพระเป็นสงฆ์เนี่ยนะเพราะว่าโลกกับธรรมเนี่ยมันเกื้อกูลกัน มันสัมพันธ์กัน โลกอุปถัมภ์ธรรมนะคำธรรมค้ำจุนโลก โลกอุปถัมภ์ธรรมธรรมค้ำจุนโลกทำให้สังคมไทยนั้น อ่ามันมีภาวะที่ สมดุลและก็เป็นธรรม นะแล้วก็ได้ อู้เอ่ยกันถึงเรื่องมงคล อ่าข้อหนึ่ง ที่สำคัญก็คือกาเลนะธัมมัสสวนัง คือการ ฟังธรรมตามกาล เหมือนที่ บทกลอนมันบอกว่าการฟังธรรมตามกาลผ่านมาถึง ควรคำนึงนิ่งนั่งฟังขยัน ย่อมจะเกิดปัญญาสารพัน ตั้งใจมั่นฟังดีนี่สมควรนะการ ฟังธรรมตามกาลก็ เบื้องต้นเนี่ยก็อู้ถึงเรื่องของเวลาที่ควรไปฟังธรรม มีอยู่สามเวลาเนาะ เรื่องของวันธรรมสวนะ นะ แล้วก็สองเมื่อมีผู้มาแสดงธรรม อันที่สามเนี่ยก็คือเมื่อมีโอกาสอันสมควร อู้เอ่ยกันถึงเรื่องคุณสมบัติของผู้ฟังธรรมที่ดี ว่ามีอยู่ห้าอย่างเน้อ ในส่วนของบ่ดูแคลนในหัวข้อธรรมะว่าง่ายล้ำไป อันที่สองเนี่ยบ่ดูแคลนในความรู้ความสามารถของผู้แสดงธรรม อันที่สามนั่นบ่ดูแคลนในตัวเก่าว่าโอ้เฮานี่มันซื่อบื้อนะ <laughs> มันโง่งมล้ำไปบ่สามารถที่จะเข้าใจได้นะ อันที่สี่เนี่ยคือมีความตั้งใจฟังธรรม แล้วก็นำไปพิจารณา อันที่ห้าเนี่ยนำธรรมะนั้นๆไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันให้มันได้ผล แล้วก็ พูดเอ่ยกันถึงเรื่องอานิสงส์ ของการ ได้ฟังธรรมตามกาล บ่ว่าจะเป็นการเพิ่มพูนเพิ่มพูนความรู้ใหม่ บ่ว่าจะเป็นเรื่องของการทบทวนความรู้เดิม บ่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลดเปลื้องความสงสัยอันที่สี่คือปรับ กำกึดความเห็นของเราเนี่ยมันให้มันตรงให้มันถูกต้องดีงามตามทำนองของธรรม แล้วก็สามารถฝึกอบรมจิตใจให้มันสูงขึ้น อันนี้เป็น เรื่องของการฟังธรรมตามกาล อัน ได้เกริ่นไว้เบื้องต้นว่ามันเป็นเรื่องยากท่านผู้ฟัง ที่ ญาติโยมทั้งหลายที่จะให้ชีวิตอยู่กับทางโลก สนใจพ่อมบ่สนใจพ่อมกับทางธรรมเนี่ย จะได้ฟังธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก อย่างประเดี๋ยวนี้ เราฟังธรรมะอยู่เนาะ ฟังรายการธรรมาภิวัฒน์หรือว่าวันอื่นๆฟังครูบาอาจารย์รูปอื่นผ่านทาง สถานีวิทยุใน สถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชากำลังฟังกันม่วนๆงันๆเนี่ย หลายคนก็รับอยู่นะ <laughs> หลายคนยังบ่ตื่นเด้อลูกคนที่ บ่สนใจฟังนี่นะ บ่โอ้บ่หยังบ่เอาหยังสักอย่างนี่นะ กินกินแอวแอวเล่นเล่นนอนนอนหรือว่าทำงานกันไปมุ่งมั่นกับการทำงานนี่นะ ก็บ่ฮู้ บ่สนใจว่าขึ้นไหนบ่ขึ้นไหนอย่างใด บางเตื้ออันแม่นี่ก็อยากให้โผดลูก ไปเปิดรายการธรรมะไปไว้ข้างๆกันหรอโอ้มันรำคาญนะ <laughs> คนจะรับจะนอนมันสุ่นอย่างไรนะบางเตื้อก็มีนะนะบางเตื้อเขาเปิดไว้ในบ้านเหรอฟังอยู่ แล้วไปเปิดอย่างดังบ่ล่ำบ่เหลือฟังคนเดียวเนี่ยไม่ใช่ฟังกันทั้งบ้านนะนี่นะก็มีนะห้องนะ <laughs> อันเนี้ยมันกันนานาจิตตังนั่นผู้ฟังแต่มันก็บอกถึงว่า คนห่มเรื่องเนี้ยมันน้อย แต่ว่าคนคนห่มเรื่องการกินการตานเนี่ย เพราะมันทำให้เจริญหรอก พระเจ้าตรัสไว้ว่าธรรมะเทศสีปราภโว ธรรมะกาโมภวังโหติ คนที่ฮักธรรมเนี่ยจะเจริญ คนที่จังธรรม จะเสื่อม คนที่บ่ห่มกินห่มตาน ห่มฟังธรรมะธรรมโม จะเสื่อม มันก็แตะท่านผู้ฟัง ในชีวิต ของคนที่ ฟังธรรมกับชีวิตของคนที่บ่ฟังธรรมเนี่ยมันคนละอย่าง คนที่บ่ฟังธรรมเนี่ย <coughs> ปัญหามันนัก ร้อยแปด แต่คน ฟังธรรมเนี่ยก็ปัญหานักเหมือนกันร้อยแปดเหมือนกันแต่ว่าเรามีวิธีการจัดการ นั่นแรกคือทำใจเออเป็นธรรมดา <laughs> มันเป็นธรรมดาว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นกับทุกชีวิตถ้าตราบใดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ ขันธ์ห้าเป็นตุ๊กลูก นะ มันก็ย่อมเกิดเป็นธรรมดาเหตุดีเหตุร้ายเหตุเสื่อมเหตุบ่เสื่อม เขาก็ยอมรับกับปัญหาได้หรอก มึน นะเฉยกับปัญหาอยู่กับมันได้ เหมือนกับดอกบัวที่ มันเกิดจากขี้เปอะโคลนตมแล้วก็มันบ่ติดขี้เปอะโคลนตม เหมือนคนที่อยู่ในโลกบ่ติดโลก นะ อย่างเงี้ย นะฮะ มันมันแตกต่างกันชีวิตมันก็ดีกัน ดีขึ้น กับคนที่บ่ฟังธรรมคนที่บ่เฮียนรู้ธรรม บางเตื้อ <coughs> บางเรื่องบางราวเนี่ยคนที่บ่ฟังธรรมนี่มันยุ่งยากยุ่งหยาบนะ เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้น แต่คนที่ฟังธรรมมันมันมายุ่ง สบายสบายนะอยู่กับโลกอยู่กับสังคมอยู่กับปัญหาได้ โอ้ยังมาเน็ตป่ะบางคนเป็นแซวหรอ อยู่กับความทุกข์อยู่กับปัญหาอยู่กับอะไรอย่างได้ล่ะ บางคนนี่ต้องดูแลแม่พิการ บางคนดูพ่อพิการบางคนดูลูกพิการบางคนดูสามีพิการ บางคนนี่ดูอุ้ยพิการอยู่ กันไปฟังธรรมะกันไปก็ม่วนนะ ก็ถือว่าเป็นโอกาส <coughs> เปิ้นฮ้องว่า อันเป็นนาทีทองของชีวิตที่จะกอบโกยเอาเพราะว่ามันบ่มีอย่างอี้แหมแล้วไอ้เนาะว่าจะมาดูแลคนพิการคนป่วยติดเตียงเนี่ย โอ้ม่วนกับมันนะแต่แล้วบางคนนี่เป็นภาระนะ บางเตื้อนี่ อาจิตเป็นอกุศลแล้วก็เอาไปไว้บ้าน คนชราอันนี้ดีหน่อย มันเตื้อเอาไปขว้างไว้วัดกับมี ที่ได้ยินข่าวเอาไปขว้างไว้ใน อ่า ในที่รกร้างว่างเปล่าก็มีเนี่ย นี่คือคนฟังธรรมแล้วก็คนบ่ฟังธรรมหรอก คนฟังธรรมนี่ธรรมะมันจะขัด กล่อมจิตใจ นะเฮือจิตใจมันใส อย่างที่พ่ออาจารย์เพิ่นว่าเนี่ย <coughs> ใจใสเป็นบุญ ใจคุณเป็นบาปนะฮะเหมือนที่พระอาจารย์ได้อู้บ่อยๆว่ารื่นเริงบันเทิงใจ เป็นกำไรของชีวิต วันไหนที่หงุดหงิดเป็นชีวิตที่ขาดทุนคนฟังธรรมนี่บ่ค่อยขาดทุนท่านผู้ฟังจิตใจมันบ่ขุ่นมัว <laughs> เพราะมันมีธรรมะ ครอบครองจิตใจไว้หรอก มันบ่เปิดโอกาสให้อกุศล ผลบาปทั้งหลายเข้ามาอยู่ในใจ มันจะมีการบอย การปล่อยจิตอกุศลนี้ออกไปทางนอก <coughs> กำจัดมันออกไป บ่ให้มันอยู่ทางไหน แล้วก็ป้องกัน บ่ให้อกุศลผลบาปเนี่ยเข้ามาในจิตในใจเฮากำนี้ ใจเฮาก็ใสแหละท่านผู้ฟัง ใจเป็นกุศลนะใจใสเป็นบุญใจคุณเป็นบาปเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผู้ฟังอย่าไปขาดทุนเนอะ <laughs> จะไปขาดทุนนะ นะฟังธรรมะแล้วอย่าขาดทุนนะต้องรื่นเริงบันเทิงใจเป็นกำไรของชีวิต วันไหนที่หงุดหงิดนะเป็นชีวิตที่ขาดทุน อัน <coughs> มันก็เป็นอย่างที่เพิ่นว่าแต่อาตมาภาพก็เห็น คนที่อยู่กับศีลจิตกับธรรมนั่นก็จะม่วนอย่างนั้นไปอย่างหนึ่ง นะคนที่บ่เอาศีลเอาธรรมมัวแอวมัวเล่นมัวกินมัวอะไรอย่างกับโลกเนี่ยก็จะไปแหมตังหนึ่ง นะชีวิตของเขาก็จะมีแต่เศร้าโศกบ่สนใจศีลสนใจธรรมนี่นะนะฮะ <coughs> แต่ <coughs> แต่อย่างไรก็ตาม สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะถ้าเรา <coughs> ขออภัยท่านผู้ฟัง ผายโพดเปิ้นได้ แนะนำเปิ้นได้นะเฮ้อฟังธรรมเน้อ ถ้าเปิ้นฟังก็ดี มาฟังก็เป็นหยัง นะถึงแม้ว่าเปิ้นจะมาว่าเฮาอ๋อยังฟังคนเดียวมาบอกให้ข้าฟังเนี่ย <laughs> เฮาก็เฉย บอกละ เฮ้อต่างละโลกผีต่างละ เอาบ่เอานะก็แหมเรื่องนึงนะเหมือนที่พระพุทธเจ้าอ่ะ ทำตัวเป็นตัวอย่างเรื่องนี้ นะพระพุทธเจ้าเป็นอัคคาตาโร เป็นผู้ชี้ทาง อันนี้ตังไปตังนรกเนอะอันนี้ตังไปสวรรค์นะ อันนี้ตังดีอันนี้ตังบ่ดีเนอะ ส่วนเขาจะเดินบ่เดินก็เรื่องของเฮาลูก พระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้ทาง เป็นแต่เพียงผู้บอกผู้กล่าวเขาจะไปบ่ไปมันก็เรื่องของเขาเหมือนกับคนอื่นนี่กะ นะเขาบอกแล้วหรอ อันฟังเนอะ คลื่นสีขาวนะม่วนม่วนตัวเจ้ามันมาเทศมาอู้มาเอ่ยอ่ะเอ้าเหมาะเนี่ย เฮ้ออย่าไปเหมาะไปเมอะอย่างตีซี่ว่าข้าใจจะรับมากะ <laughs> บางห้องนะห้องก็บอกเมื่อวันก็มีล้อนะมีมีจ้างมันเตอะนะ มวยเนี่ยการนี่ยุ่งนี่แต่จ้างเบิ้ล นะเขาก็ฟังของเขาไปแต่ถ้าบางคนก็ตอบรับดีเออแต่หรอ ได้ฟังวันนั้นนะม่วน เจ้าอันได้มาเทศมาบรรยายเขาท่าเฮ้ย เอออันนี้ก็ดีไปอย่างแต่มันมันจะได้อย่างอี้เนี่ยร้อยคนจะได้สักคนหนึ่ง <laughs> ร้อย ร้อยคนจะได้สักคนหนึ่ง นะจวนคนไปสวรรค์นี่มันยาก จวนคนไปหม้อนรกมันง่ายอืม อย่างที่มันว่าเนี่ยตางไปวัดมันหมอง ตางไปหนองมันเลี่ยม นะตางไปวัดประตูเปิด กว้างนะเข้ามาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เนาะ วิหารก็เปิดเรียบร้อยมากินมาตานมาทำบุญสุนทานกัน ก็บ่ค่อยมานะแต่ตางไปคอก <coughs> ตางไปคอกไปคุก มันเลี่ยมนะคนไปกันนักกันหลายก็เปิ้น <coughs> ปิด ห้องขังไว้เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นแดนเป็นแดน แต่ละแดนก็ล็อกกุญแจไว้เนี่ยก็เข้าไปกันอยู่ลึบๆจนพอ อันคอกคุกเนี่ย ล้นคนแล้วเนี่ย คนเข้าไปอยู่ปออยู่ปอกินนะ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะท่านผู้ฟังยึดของมนุษย์มันไหลลงสู่ที่ต่ำมันชอบของบดีเพราะฉะนั้นเราก็ฟังธรรมะเนี่ยเพื่อมาเป็นเครื่องต้อมหอมจิตใจเมื่อใจเราเนี่ยซบไปตังอกุศล นะฮะบ่ต้องว่าคนอื่นนะ เอาเฮาเนี่ย อันโมนุ่งขาวห่มขาวไปวัดเนี่ยนะ โมปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ ต้องอยู่กับศีลกินกับธรรมเพื่อได้ อย่าไปอัน ไปวัดไปวาถึงเวลาปุ๊บก็เอาคนนั้นมาเล่าเอาคนนี้มาเล่า <laughs> มันว่าท่าเนาะเอาก็เล่าไปแล้วก็อยู่ไปกินไปนี่ค่ะ อ่าเปิ้นจะบ้านเหนือจะเป็นยังไงบ้านใต้ก็เป็นยังไงกับมันเรื่องของเปิ้นโลก อ่าเขาก็อยู่กับศีลกินกับธรรมนี่ไปแต่ถ้ามันได้อย่างอี้นะท่านผู้ฟังโอ้มันจะเน็ตเนาะ จิตใจมันจะสุขมันจะจืดมันจะบานมันจะบ่ขุ่นข้องหมองใจอย่างนั้น มาไปวุ่นไปวายมัวก็จะ อันเอ๊ะวันนี้จะไปตานวัดไหนฮะอาจารย์พระครูมันจะประกาศนี่เนาะ โอ้ได้อย่าไปวัดนั่นวัดนี่นะจะไปพระธาตุศรีสองเมืองก่อนนะ แล้วเพิ่นจะประกาศนะเพิ่นตอนนี้เพิ่นสร้างพระธาตุท่านนี่เนาะโอ้จะไปตาน วัดพระอาจารย์สาธิต มาได้ไปเมินละนะเพิ่นก็จะไปนั่นไปนี้เขาก็จะ มัวก้าครัวกินครัวตานมัวก้าไปกินไปตานกินหวานตานม่วน กับม่วนของเราไปอ่ะมันต้องไปยุ่งอย่างกับเปิ้ลละอย่าเป็นยังได้เป็นยังได้กับเรื่องของเปิ้ลลูก นะ อันนี้ก็อันหนึ่งคนคนที่ฟังธรรมมันจะเป็นอย่างนี้ อยู่กับศีลกินกับธรรม ก็เอาธรรมมาจูจนถึงสถานีวิทยุจูจนวิทยุจูในบ้านในจองแล้วแบบเปิดฟังก็โม้ว่าอย่าได้ละ <laughs> นะ มาเดี๋ยวนี้มันง่ายแล้วหนมต้องไป ฟังตามวัดตามบาสมัยแต่ก่อนเนี่ยเปิดเป้า มามีวิทยุนี่เนาะ อ่ามามีวิทยุมามีการเตะตังวิทยุเนี่ยโอ้เวลามีพระนักเทศน์มาบรรยาย จัดการจัดงานเนี่ยนะต้องไปกัน หอบเข้าหอบครัว มาค่ำเมื่อคืนก็ไปบุกป่าฝ่าดงไปประเดี๋ยวนี้ง่ายต้องไปแล้วนะงานเปิ้นถ่ายทอดสด นะได้ยินมาที่บ้านเพียอยู่ทางบ้านให้ได้ยินไปบัสะดวกกับฝากหอมซองไป นะไปก็ไปหอมซองกับกลับมาฟังก็ได้นะหรือหรือจะอยู่กับสถานการณ์การฟังเทศน์ท่านก็ได้เอาบรรยากาศสักหน่อยก็ได้มันได้หมดดหลากหลายอันนี้คือข้อดี นะของเทคโนโลยี ของสถานีวิทยุ เฮาเฮา <coughs> ก็เป็นคนอยู่กับศีลกินกับธรรม นะคนที่เปิ้นบ่อยู่กับศีลบ่กินกับธรรม เปิ้นก็จะเสื่อม ตามสภาพแวดล้อม <coughs> แต่ว่าก่อนจะเสื่อมเนี่ยเฮาจะหันนะ หันจิตใจของคนบ่มีศีลบ่มีธรรม มันจะ ค้นขนขวาย นะไปจุไปไล่ไปหลอกไปลวงนะเอาเงินเอาทองเปิ้น มันจะเสพ มันจะทำอะไรอย่างที่มันบ่ดีบ่งามอะจนจนกระทั่งที่ว่าการ ที่มันทำบ่ดีบ่งามเนี่ยมันสะท้อนมา มันเป็นผลสะท้อนมาใส่ตัวเก่าจนตัวเก่าล่มสลายไป ก็จะถึงปล่มสลายก็โอก่อปัญหามานักเนอะ <laughs> คนทั้งหลายได้รับผลกระทบนักพอสมควรนะอันนี้คือตังคนที่บ่เอาธรรมอย่างที่พระพุทธเจ้าเป็นว่าเนี่ย ธรรมเทศสีปราภโว ธรรมกาโมภวังโหติ คนฮักธรรมจะเจริญ คนจังธรรมจะเสื่อม นะ มันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราหันคนเป็นอย่างนั้นคือคนที่จังธรรมแล้วเสื่อมเนี่ยเขาก็เออเฉยๆ กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นะเปิ้นเป็นอย่างนั้นโลก ก็สมควรแก่เหตุ นะเปิ้นได้รับ กรรมของเปิ้นเราก็ทำใจ บ่ต้องไปอย่างนักละ บ่ว่าเป็นภัยนะคนใกล้ชิดเนี่ย โพดยากที่สุด <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ใกล้เฮาเนี่ยมัน จวนเปิ้นไปกินไปตาน <coughs> จวนเปิ้นไปทำบุญจวนเปิ้นฟังธรรมมันยาก แล้วจวนคนอื่นง่าย นะ เขาท่าเปิ้นไปเปิ้นเนี่ยเปิ้นทำแต่คนใกล้ตัวเนี่ยมันยากมันยุ่ง อันนั้นก็กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมของเปิ้นมาอย่างนั้นหรอ นะเฮาก็บำเพ็ญไปกะเฮาก็ทำไป ของอย่างอี้เนี่ยท่านผู้ฟังไผทำไผได้ นะ อย่างธรรมะวันนี้ไฟใครฟังคนนั้นได้ นะแต่ถ้าบ่ฟังวันนี้ก็ไปฟังย้อนหลังทาง YouTube ทางเพจ Facebook หรือ Facebook ได้ นะเพราะมันก็ได้แหมหลายอย่างโลก นะอย่างเงี้ย มันมันเป็นของกู้โลกเนาะ อันนี้คือการฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลอย่างยิ่งในมงคลสามสิบแปดประการ เป็นมงคลข้อที่สามสิบหกไปที่ยี่สิบหกขออภัยท่านผู้ฟังข้อที่ยี่สิบหกทีนี้ มาถึง มงคลข้อที่ยี่สิบเจ็ดท่านผู้ฟัง ขันตีจะนะเอตัมมังคารมุตตัมมัง คือมีความอดทน มันก็เป็นมงคลนะ ใครใครฮื้อชีวิตเป็นมงคล นะบ่ต้องไปเสาะหาเลขทะเบียนรถที่มันเป็นมงคลมาขับมาขี่ นะเลขบ้านเป็นมงคลชื่อเป็นมงคลมันต้องละ เนี่ยเอาขันตินี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ความเป็นสิริมงคลก็จะเกิดขึ้นลุบลุบลุบโดยก้นมาทึดๆๆนะฮะ อ่ะ มงคลข้อที่ยี่สิบเจ็ด <coughs> ขันติจะ มีความอดทนเปิ้นบอกว่า ความอดทนตากตรำยามลำบาก เจ็บไข้มากทนได้ไม่โหยหวน ถูกเขาด่าให้ฟังนั่งหน้านวลยิ้มสลวนด้วยขันตีงามวิไล อันนี้เข้าท่า ความอดทนตากตำยามลำบาก เจ็บไข้มากทนได้ไม่โหยหวน ถูกเขาด่า ให้ฟัง นั่งหน้านวล ยิ้มสลวนด้วยขันติงามวิไล ท่านผู้ฟังโอ้มีธรรมะอยู่ในนี่สองสามอย่างวะนะ อย่างเช่น อดยามความอดทนตากตำยามลำบากนะยามตกยากยามลำบากก็ต้องอดทน ยิ่งยุคนี้สมัยนี้เวลานี้เนาะโรคโควิดโควิดระบาด น้ำท่วม ก็จะต้องอดทนละ ตึงอดตึงทนนะงานนี้นะ นะอด เปรี้ยวไว้กินหวาน อดกินของบ่ค่อยดีต่อใดนะบ่ค่อยหรูหราต่อใด กินไปเพราะว่ามันยามทุกข์ยามยากลูกอยู่ก็ยามลำบาก คนเฮามันมียืดได้หดได้นะ บ่แข็งตัวนะยามที่มันเจริญรุ่งเรืองก็ยืดไป อยู่ไปกินไป ยามมันตรากตำลำบากก็หดตัวลงน้อยนึงนะถ้าไข่อายกับการยืดหดเนี่ยมันอยู่บ่ได้เนอะนะไข่อายยามที่ ตุกต่ำลำบากจะต้องมาอยู่มากินบ่ค่อยดีค่อยงามเนี่ยบ่ได้ นะฮะมันต้องอดทน อ่าถ้ามาอันเนี่ยก็นำไปสู่ภาวะวิกฤตเป็นโรคเครียด บางคนนี่ฆ่าตัวตายเลยนะท่านผู้ฟังนะเพราะนั้นยืดได้หดได้นะยามอดทนตรากตำตรากตำยามลำบากเนี่ยความอดทนตรากตำยามลำบาก มันเป็นสิ่งที่ควรทำ แถมอันนึงคือ เจ็บไข้มากทนได้ไม่โหยหวน เป็นไข้นะ ได้รับความกระทบ <coughs> จากโควิด <coughs> เป็นไข้นะอื่นๆก็ต้องอดทนนะโดยเฉพาะคนป่วยเนี่ยถ้าเราอดทนกับเรื่องนี้ได้เนี่ยคนดูเพิ่นก็จะมีกำลังใจนะบางตัวก็เครียดนะคนดูอะดูแลคนป่วยเนี่ยป่วยแล้วก็เจ็บไข้แล้วก็มาโวยวายเนาะบางคนอารมณ์บ่ดีหรอกทำเป็นโมโหโกธาคนดูแลเพิ่นก็เสียกำลังใจนะเพราะฉะนั้นต้องอดทนในยามเจ็บยามไข้แห่มันหนึ่งคือถูกเขาด่าให้ฟังนั่งหน้านวลนะยิ้มสลวนด้วยขันติงามวิไลใครด่าใครแจ้งใครเล่าขวัญใครเนี่ยบดีบดักใส่ก็ยิ้มอย่างเดียวนะรื่นเริงบันเทิงใจเป็นกำไรของชีวิตวันไหนที่หงุดหงิดเป็นชีวิตขาดทุนแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป <laughs> เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะไปมันอย่าไปอยู่อย่างเดิมมันนะเขาเล่าเนี่ยเจ็ดวันเดี๋ยวแต่จะเปลี่ยนเรื่องเล่าอะไรจะไปเล่าเรื่องเขาอย่าไปเล่าเหลืออ่าเปิ้นว่าการเล่าขวัญมันมีได้เจ็ดวันเท่านั้นถ้าเอาเรื่องเดิมๆมาเล่าเนี่ยก็อย่าบอกว่าฮอใกล้เล่าไปเล่าขวัญเรื่องอื่นห้องเนี่ยกะบ่เกินเจ็ดวันนะไม่เล่าเรื่องอื่นละ <laughs> ก็เฉยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะอย่างเงี้ยมันต้องตุกกับมันเพราะว่านี่มีคติธรรมในกรบทนี้นักนะสามสี่อย่างนะความอดทนตรากตรำยามลำบากเจ็บไข้มากทนได้ไม่โหยหวนถูกเขาด่าให้ฟังนั่งหน้านวลยิ้มสลวนด้วยขันตีงามวิไลนะนะทีนี้ท่านผู้ฟังลักษณะของความอดทนมีอยู่สี่ข้อซึ่งเป็นลักษณะของความอดทนอันแรกอดทนต่อความลำบากอันที่สองคืออดทนต่อทุกขเวทนาอันที่สามคืออดทนต่อความเจ็บอกเจ็บใจอันที่สี่อดทนต่ออำนาจกิเลสอ่ามีสี่อย่างที่จะต้องอดทนนะท่านผู้ฟังเอามาพอทีละอย่างทีละอย่างเนาะเอาอย่างแรกก่อนอดทนต่อความลำบากคือความลำบากที่ต้องประสบตามธรรมชาติซึ่งอาจจะมาจากสภาพแวดล้อมอย่างตอนเนี้ยโรคโควิดเนี่ยมันมาละเราก็ต้องอดทนอยู่กับมันให้ได้อะปรับตัวให้อยู่กับมันให้ได้อดทนกับน้ำท่วมต้องปรับตัวอยู่กับมันให้ได้สูญเสียข้าวของน้ำท่วมนองบ้านจองห้องหอลุแล้วไปก็จ้างมันเตอะเฮายังมีชีวิตอยู่โลกก็ตอนที่เฮาเกิดมาเฮามีอย่างสักอย่างนี้เฮามาหิมาหามาเสาะมาแปลงเอาคนเดียวทั้งหน้าแต่ถ้ามันจะลุไปแล้วไปก็จ้างมันหาเอาใหม่นะหิหาเอาใหม่อันที่มันยังบัดดีมันยังบ่แล้วเตื้อมันยังพอใจได้ก็ซ่อมแซมคัดสีชวีวันเนี่ยไม่อ่าอันนี้คือความอดทนต่อความลำบาก ทุกข์ยาก ที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจาก อันโรคระบาดต่างๆณวันนี้เวลานี้นะนะฮะ อันที่สองคืออดทนต่อความทุกขเวทนา คือทุกข์ที่เกิดจากสังขารของเราเอง นะเช่นความบ่สบายกาย สังอันความทุกข์ต่อทุกขเวทนานี่มันมีอยู่ โดยประการหลายประการท่านผู้ฟัง แต่อันหนึ่งก็คือเรื่องของการ บ่ม่วนกายบ่ม่วนใจ นะอันอย่างเช่นความแก่ความเฒ่าเนี่ยมันก็เป็นทุกข์ของสังขาร มันจะให้มันเหมือนเดิมเนอะ มันก็บ่เจ้ตี้ท่านผู้ฟัง นะเพราะว่าเฮาใจมันมานักเฮาใจมันมาเมิน บางห้องหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ นะ มันก็เสื่อมไปธรรมดา มันก็เป็นไปตามธรรมดา ตาที่เคยแววใส พอกอยอย่างหันชัด นะเดี๋ยวนี้ได้ใส่แว่นแล้วนะ บ่ค่อยชัดละเขี้ยวกาที่เคยคบเคยกินเคยเคี้ยว มาเดี๋ยวนี้ยากละมันต้องของนิ่มๆของอ่อนๆกระดูกกระเดี่ยว ที่เคยลุกเตียววิ่งล่นมันก็ได้ละมันก็ปรับตามสภาพ อันนี้คือทุกข์ประจำสังขาร นะทุกข์ประจำสังขารที่มันเป็นไปตามร่างกาย มันอยู่กู้กับเรา นะฮะ แหมันนั่นคือ ทนต่อความเจ็บอกเจ็บใจ คือ การที่คนอื่นเนี่ย มันเนี่ยให้เราต้องผิดหวัง หรือว่าอู้จ๋าให้เรามันเจ็บช้ำน้ำใจ มาเป็นอย่างที่เราคิดมาเป็นอย่างที่เราหวัง เราก็ต้องอดทนต่อความเจ็บอกเจ็บใจ แต่ถ้า เข้าใจธรรมะเข้าใจสัจธรรม นะเปิ้นมาด่ามาว่าเฮาเฮาก็เฉยเออมันเป็นอย่างเงี้ยธรรมดา มันก็มองสองมุม ถ้าเปิ้นด่าเฮาว่าเฮาถ้าเฮาเนี่ยแต่เนี่ยผิดอย่างที่เปิ้นว่าแต่เฮาก็สุมาอภัยเปิ้นเออสุมาเด้อเนอข้าผิดแต่ข้าจะปรับปรุงตัวเก่า ทำให้มันดีขึ้นเนอะ แต่ถ้ามันบ่ใจที่เฮา เป็นเปิ้นมาว่าใส่ร้ายเฮาอีเนาะเฮาก็อธิบาย นะวงเล็บบ่ใจอารมณ์นะ บางคนที่เปิ้นมาว่าให้ผมได้โลก็อย่างกับตัวเก่าเป็นทองคำนะ เปิ้นมาว่าให้เฮาเฮาก็พอฟังก่อนเออถ้าผิดแต่ก็ขอสุมาอภัยถ้าผิดแต่อภัยอันอธิบายขออภัยอธิบาย ให้เปิ้นได้เข้าอกเข้าใจ อธิบายเรื่องราวถ้าเปิ้นเข้าใจก็เรื่องนึง ดีไปถ้าเปิ้นบ่เข้าใจก็จ้างมันเถอะอ่า มันเป็นอย่างนี้โลตถตาคนจะเข้าใจบ่เข้าใจเฮาจะให้เปิ้น มาเข้าใจเฮา หรือว่าให้คนทั้งโลก มาเข้าใจเรามันเป็นเรื่องยาก คนฮักเต้าผืนหนัง คนจังเต้าผืนเสื้อนะมันเป็นเรื่องยาก ที่จะให้คนมาเข้าใจก็จ้างมันอย่าง นะก็อดทนเอา ต่อความเจ็บอกเจ็บใจอดทนต่อการที่คนอื่นมาเนี่ยบ่ถูกอก